สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปี 2563 เป็นวันสุดท้าย วันนี้เวลา 16:38 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมทีพังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ทั้งนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์มีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพัฒนาสังคมแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการทหารการบินและทรงให้ความสนพระราชหฤทัยในการช่วยเหลือประชาชนทรงใช้พระปรีชาญาณในการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชุมชนและท้องถิ่น โอกาสนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ3คนพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีรวมทั้งสิ้น 1,245 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้เกิดความเข้มแข็งมั่นคงมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพของนักศึกษาให้เป็นพลเมืองที่มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดีมีระเบียบวินัยอีกทั้งยังเน้นการบริหารจัดการร่วมกับภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ก่อให้เกิดโครงการต่างๆมากมายอาทิโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนโครงการศูนย์วิจัยและแปรรูปสมุนไพรเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ของคนในชุมชนฐานราก ต่อจากนั้นพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ในการนี้พระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์แก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย จากนั้นผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์3คนรวมทั้งดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม567คน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในการทำหน้าที่ส่งเสริมให้มีพื้นที่ปฏิบัติการชุมชนหรือโซเชียลแลบเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของทั้งคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาและชุมชนมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและเป็นวิศวกรสังคมโดยน้อมนำแนวพระราชดำริสู่การปฏิบัติเพื่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนพร้อมกันนี้ได้ดำเนินโครงการความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างประเทศอย่างต่อเนื่องอาทิมหาวิทยาลัยชนชาติยูนนานประเทศจีน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานยาชุดแก่ผู้ป่วยที่มาขอรับบริการจากหน่วยแพทย์พระราชทานและทอดพระเนตรการจัดแสดงและจำหน่ายภูมิปัญญาโอท็อปเชิงบูรณาการสืบสานรักษาและต่อยอดภาคเหนือที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วันนี้เวลา 18:31 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ส่งเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนในพื้นที่ โดยวันนี้มีกองแพทย์หลวงกรมการแพทย์ทหารบกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และโรงพยาบาลในพื้นที่ร่วมบริการตรวจสุขภาพตรวจหัวใจด้วยเครื่องเอ็กโคคาร์ดิโอแกรมตรวจอัลตราซาวด์ตรวจจอประสาทตาและด้านทันตกรรมมีผู้มาขอรับบริการตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 11 ธันวาคม 2563 รวมทั้งสิ้น 1,405 คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคทางตาโรคกระดูกและกล้ามเนื้อและโรคอายุรกรรมทั่วไป โอกาสนี้พระราชทานยาชุดพระราชทานแก่ผู้ป่วย 6 คนซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ประกอบด้วยโรคมะเร็งเต้านมระยะลุกลามโรคมะเร็งในช่องปากระยะลุกลามโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนปลายระยะลุกลามโรคมะเร็งผิวหนังที่เท้าซ้ายระยะลุกลามและโรคแพ้ภูมิตัวเอง ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 แก่ผู้แทนหน่วยงานและบุคลากรทางการแพทย์ที่ร่วมออกหน่วยแพทย์พระราชทาน ทางนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานคำแนะนำให้บุคลากรที่มาปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดเชียงใหม่ตรวจหาเชื้อโควิด -19 เนื่องจากมาทำงานในพื้นที่เสี่ยงโดยมีผู้มารับบริการตรวจจำนวน 8,791 คน นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังมีพระราชดำริให้โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาเพิ่มกำลังการผลิตแอลกอฮอล์เจลด้วย จากนั้นทอดพระเนตรการจัดแสดงและจำหน่ายภูมิปัญญาโอท็อปเชิงบูรณาการสืบสานรักษาและต่อยอดภาคเหนือซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยสนองพระราชดำริในการช่วยเหลือราษฎรในชุมชนต่างๆนำผลงานและผลิตภัณฑ์มานำเสนอให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายรวมทั้งเป็นการช่วยเหลือสร้างรายได้โดยส่งห่วงใยจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยทำให้เกิดการขาดรายได้อาทิบูรณคตะผ้าไทยจังหวัดลำพูนเครื่องจักสานบ้านป่าบงอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มอาชีพทำเครื่องเงินประเทืองเครื่องเขินกลุ่มทอผ้าบ้านทุ่งอ้าวจังหวัดน่านแพรอุไรปาดิกจังหวัดลำพูนและกลุ่มเครื่องเงินประดับอัญมณีจังหวัดตาก โดยผู้ประกอบการที่นำมาจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายในงานต่างปลื้มปิติที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระราชทานขวัญกำลังใจ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ที่จัดนิทรรศการโครงการยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นตามศาสตร์พระราชาเพื่อสืบสานพระราชปณิธานสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และกำแพงเพชรจำนวน 3 โครงการเช่นโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปในจังหวัดมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางดำเนินการ4ยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นสนองพระบรมราโชบายอาทิยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นเน้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนและพัฒนาคุณภาพชีวิตรวมทั้งยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนนอกจากนี้ยังจะพัฒนาครูและยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนหลวงร.9 เขตประเวศทอดพระเนตรนิทรรศการไม้เมืองหนาวซึ่งเป็นนิทรรศการในงานพันไม้งามอารามสวนหลวงร.9 ครั้งที่ 33ซึ่งบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนำหัวพันธุ์ดอกทิวลิป 5 สายพันธุ์จากประเทศเนเธอร์แลนด์มาเพาะปลูกณสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดระยองและนำมาจัดแสดงภายในงานพร้อมกับจัดตกแต่งสวนสไตล์ยุโรปแบบสวนในพระราชวัง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการไม้อวบน้ำซึ่งสวนหลวงร.9 ร่วมกับสวนหนองนุชพัทยาชมรมกระบองเพชรและไม้อวบน้ำแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้เนื่องจากสนใจปลูกกันมากขึ้นและเป็นพืชที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง ไม้อวบน้ำเป็นพืชกลุ่มที่มีการปรับตัวสามารถเจริญเติบโตในภูมิประเทศที่แห้งแล้งได้เป็นระยะเวลานานรวมทั้งนิทรรศการไม้เด่นและหายากเช่นปีศาจทะเลทรายเป็นพืชโบราณในกลุ่มเมล็ดเปลือยมีชีวิตอยู่ได้เป็นพันปีขึ้นอยู่เฉพาะในทะเลทรายประเทศนามีเบียและแองโกลาทวีปแอฟริกาใต้ปัจจุบันหอพฤกษศาสตร์สวนหลวงร.9 สามารถเพาะพันธุ์ให้ติดเมล็ดได้เป็นที่แรกในประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะอนุกรรมการฝ่ายพฤกษศาสตร์สวนหลวงร.9 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต้นปีศาจทะเลทรายและประธานสวนนงนุชพัทยาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสวนถาดกระบองเพชรและพืชที่นำมาจัดแสดง ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิสวนหลวงร.9 ชุดใหม่ครั้งที่ 1 มีระเบียบวาระการประชุมอาทิการจัดงานพันไม้งามอารามสวนหลวงร.9 ระหว่างวันที่ 1-10 ธันวาคม 2563 และการพิจารณาบูรณะซ่อมแซมอาคารสถานที่ที่มีสภาพทรุดโทรม เวลา 17:28 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 30 ที่ประชุมได้พิจารณาตามระเบียบวาระอาทิรายงานการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานของสถาบันประจำปีงบประมาณ 2563 ร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสถาบันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีโดยสถาบันมีวิสัยทัศน์ในการเป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลชั้นสูงที่มีผลผลิตทางวิชาการนวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับในระดับชาติและนานาชาติจึงดำเนินงานร่วมมือกับทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยต่างๆ ผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรสที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภชัยผู้งามองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรสณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนคร ในปีนี้ได้จัดงาน 230 ปีวันประสูติ 11 ธันวาคม 2563 สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสและส่งเสริมการศึกษาภาษาและวรรณคดีไทย สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าวาสุกรีเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 28 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชกับเจ้าจอมมารดาจุ้ยทรงผนวดเป็นสามเณรณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์และทรงดำรงมั่นอยู่ในเพศบรรพชิตตลอดพระชนชีพทรงเป็นเจ้านายชั้นสูงพระองค์แรกที่ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์ที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และทรงได้รับการประกาศยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลกด้วยผลงานพระนิพนธ์ที่ทรงคุณค่าอาทิลิลิตตะเลงพ่ายสมุดโคตรคำฉันตอนปลายกฤษณาสอนน้องคำฉัน ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพานราชนิเวศครั้งที่ 39 ประจำปี 2563 ที่จังหวัดสกลนคร
เข้าไปที่เพจของสำนักการ
วันนี้เวลา 16 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกาปนารุติองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานภูพานราชนิเวศครั้งที่ 39 ประจำปี 2563 ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จัดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2525 เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนที่มีภูมิลำเนาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีความสนใจในการเล่นกีฬาฟุตบอลและเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินแปลพระราชฐานไปประทับแรมณพระตำหนักภูพานราชนิเวศสำหรับปีนี้ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันได้แก่ทีมจังหวัดขอนแก่น องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน 4,000 ชุดที่ห้องประชุมเมืองคนดีศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้กับราษฎรในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในโอกาสนี้องคมนตรีได้มอบเงินสงเคราะห์แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยในครั้งนี้จำนวน2รายซึ่งประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนถึง 10 ธันวาคม 2563 ส่งผลให้เกิดน้ำท่วม 17 อำเภอ 111 ตำบล 898 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบกว่า 102,000 คน ที่อยู่อาศัยบ้านเรือนถูกน้ำท่วมขัง ด้านปศุสัตว์และพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ รวมทั้งสะพาน คอสะพาน ฝายและท่อระบายน้ำแต่ถนนสายหลักสามารถสัญจรได้ ถนนในหมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำตาปียังมีน้ำท่วมสูงบางพื้นที่ ศาสนสถานและสถานที่ราชการได้รับความเสียหาย ในเบื้องต้นได้รับความช่วยเหลือแล้ว ทั้งถุงยางชีพข้าวกล่องน้ำดื่มและหน้ากากอนามัย องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนวัดสันกลางเหนือจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับฟังผลการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบการศึกษาทางไกลของมูลนิธิ วันนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมโรงเรียนวัดสันกลางเหนืออำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เดิมโรงเรียนวัดสันกลางเหนือเป็นโรงเรียนขนาดเล็กประสบปัญหาขาดแคลนครูผู้สอนจึงรับสัญญาณออกอากาศการจัดการเรียนการสอนทางไกลเพื่อแก้ปัญหาจนกระทั่งปี 2558 ที่ได้มีการประสานประโยชน์กับโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ใกล้เคียงอีก2แห่งเพื่อร่วมการจัดการเรียนการสอนแบบรวมศูนย์จึงทำให้มีครูสอนครบทุกชั้นเรียนแต่กลับประสบปัญหาครูผู้สอนจบมาไม่ตรงสาขาวิชาที่สอนไม่สามารถจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนได้เต็มประสิทธิภาพดังนั้นโรงเรียนจึงได้ใช้ประโยชน์จากการจัดการเรียนการสอนทางไกลที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ปรับปรุงพัฒนาต่อยอดเป็นรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ที่นอกจากจะสามารถรับชมได้หลายช่องทางทั้งจากโทรทัศน์ดาวเทียมเว็บไซต์แอปพลิเคชันบนมือถือและช่อง YouTube แล้วยังสามารถเลือกรับชมได้ทั้งแบบ Real Time และ On Demand รวมทั้งยังช่วยให้ครูได้ศึกษาข้อมูลเพื่อเตรียมการจัดการเรียนการสอนในแต่ละคาบวิชาได้ล่วงหน้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาที่ผ่านมาโรงเรียนยังได้ใช้ประโยชน์จากการจัดการเรียนการสอนทางไกลของมูลนิธิเพื่อทำความเข้าใจให้กับผู้ปกครองนักเรียนและช่วยกัดการเรียนรู้ไม่ให้หยุดชะงักทำให้ผลคะแนนโอเน็ตของนักเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา3ปีซ้อน องคมนตรีติดตามและเยี่ยมชมการดำเนินงานในการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมบริเวณฝั่งตะวันออกตามแนวพระราชดำริในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยคณะติดตามการแก้ไขและป้องกันน้ำท่วมบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกตามพระราชดำริประกอบด้วยโครงการระบายน้ำบริเวณรอบสนามบินสุวรรณภูมิอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเป็นโครงการที่เกิดขึ้นเนื่องจากปัญหาอุทกภัยในหลายพื้นที่ของประเทศไทยรวมทั้งกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนจึงพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขและบรรเทาปัญหาตลอดจนรวมถึงการบริหารจัดการน้ำท่วมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะต้องรองรับน้ำระบายออกสู่ทะเล จากแนวพระราชดำริดังกล่าวกรมชลประทานจึงสนองพระราชดำริโดยดำเนินโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อทำหน้าที่เร่งระบายน้ำจากคลองสำโรงออกสู่ทะเลโดยตรงเพื่อลดปริมาณน้ำบริเวณพื้นที่รอบท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้สามารถระบายน้ำลงสู่พื้นที่ตอนล่างได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ปัจจุบันโครงการสามารถดำเนินการได้อย่างเต็มศักยภาพคือสามารถลดพื้นที่น้ำท่วมได้ถึง140 ตารางกิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ 87,000 ไร่ลดความเสียหายจากน้ำท่วมขังในช่วงฤดูน้ำหลากและอุทกภัยในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงยังสามารถช่วยลดปัญหาการจราจรของจังหวัดสมุทรปราการในการใช้ถนนที่เชื่อมโยงถนนสุขุมวิทเทพารักษ์และถนนบางนาตราดและยังเป็นแหล่งน้ำจืดสำรองไว้ใช้ช่วงฤดูแล้งได้ถึง2 ล้านลูกบาศก์เมตรอีกด้วย ในตอนบ่ายเดินทางไปยังประตูน้ำคลองลัดโพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริที่สำเร็จผลแล้วอีกโครงการหนึ่ง โครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีช่องระบายน้ำ4ช่องพร้อมติดตั้งบานระบายเหล็กแนวตรงตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างซึ่งจะอยู่ในเขตอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนขึ้นลงการบริหารจัดการประตูระบายน้ำจะต้องมีความสัมพันธ์กับจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเล โครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริช่วยร่นระยะทางจาก 18 กิโลเมตรเหลือ 600 เมตรโดยใช้เวลาจาก 5 ชั่วโมงเหลือ 10 นาทีซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงน้ำหลากสามารถช่วยลดผลกระทบน้ำท่วมต่อพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นับตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2563 โครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาลงอ่าวไทยได้ร้อยละ 10 ถึง 15 และสามารถบรรเทาอุทกภัยบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงมาจนถึงจังหวัดสมุทรปราการนอกจากนี้ได้ประดิษฐ์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์และโครงสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานจลน์พร้อมกับได้รับสิทธิบัตรและได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2554 ว่าอุทกพลวัตรด้วย จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
นิตยสาร